ครับผมก็สวัสดีนะครับ สวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนเนาะ คลิปนี้นะครับเอาเด่นบนมาฝากนะครับ เป็นเลขเด่นบนนะบางท่านก็ ชอบบางท่านก็บ่ชอบอ คลิปก้อนนั้นนะครับ ลงหลักหน่วยให้ไปแล้วนะลงหลักหน่วย แต่อันนี้เป็นสูตรมาตรฐานก็คือ เลขติด หลักสิบนะนะเลขติดหลักสิบบนนะครับ ติดหลักสิบบน ส่วนใหญ่นะครับหลุดอยู่แค่งวดสองงวดมั้งงวดที่ออก ที่มีเลขแปดก็แล้วสี่สี่หกนั่นแหละที่เหลือนี่เป็นเลขพวกนี้ทั้งหมดนะครับศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด เก้านี่อันนี้หลักหน่วยนะหลักหน่วยผมลงให้ไปแล้ว ทีนี้มาดูเลขเด่นนะครับเลขเด่นบน เด่นบนก็เป็นสูตรง่ายๆนะครับตามสไตล์ช่องหวยสูตรทำมือเฮานะครับเป็นสูตรง่ายๆ สูตรเก่านั่นแหละ บางท่านก็จดไว้บางท่านก็บ่ได้จดนะครับ ซ้ำกันแล้วกับผมก็ได้ บางที่มันก็ลืมไปยิบเอาสูตรอื่นมานะ สูตรง่ายๆนะครับ ใช้หลักร้อยบนบวกหลักหน่วยบนแค่นั้นนะครับเป็นเด่นบนนะ ร้อยบน <coughs> เนี่ยแปดบวกสองเป็นสิบ ได้เลขศูนย์ ศูนย์ให้อยู่ตรงกลางเด้อ หนึ่ง ลดเป็นเก้านะครับได้เก้าศูนย์หนึ่ง นะ แปดบวกสองเป็นสิบ นี่ให้เอาไว้ตรงกลางนี่เด้อ ตัวที่ได้ตำแหน่งที่ได้นะครับให้ไว้ตรงกลางแล้วก็เพิ่มหนึ่งลดหนึ่งนะครับ แปดบวกสองเป็นสิบ ได้ศูนย์ ศูนย์ก็เก้าศูนย์หนึ่งออกหกศูนย์ห้านะครับ เลขศูนย์ มาที่ตำแหน่งหลักสิบนะงวดต่อไปหกบวกห้าเท่ากับสิบเอ็ดในเลขหนึ่ง สอง ศูนย์ ผลออกห้าสามศูนย์นะครับ เลขศูนย์ มาที่ตำแหน่งหลักหน่วยนะมาสิบมาหน่วย อ่าอันนี้เขาที่เลขศูนย์ อ่า อันนี้การมาที่เลขศูนย์ อ่าห้าสามศูนย์เขาก็ยกมาอยู่นี่นะห้าสามศูนย์นี่เห็นไหมห้าสามศูนย์เท่ากับห้าบวกศูนย์ ห้าบวกศูนย์ได้เลขห้า เพิ่มเป็นหกลดเป็นสี่นะได้สี่ห้าหกออกสี่ห้าสามนะครับ <coughs> ออกสี่ห้าสาม สี่ไปหลักร้อยห้าไปอยู่ที่หลักสิบ นะมันที่มา สิบหน่วยมาร้อยอย่างกะเดี๋ยวค่อยคุยกันนะครับ งวดต่อไป สี่บวกสามเท่ากับเลขเจ็ด เพิ่มเป็นแปดลดเป็นหกเลขหกเจ็ดแปดออกที่เจ็ดแปดสอง เลขแปดก็ยังติดหลักสิบเลขเจ็ดไปหลักร้อยนะครับมันมามาเป็นคู่ เป็นสูตรเก่านะงวดที่แล้วผมก็ใส่อยู่ตัวนี้ นะ เอ่อ ต่อไปนะครับ ต่อไปต่อไป เจ็ด บวกสองนะครับตำแหน่งที่ใช้นี่เจ็ดบวกสอง เท่ากับเก้า เพิ่มเป็นศูนย์ลดเป็นแปด ได้แปดเก้าศูนย์ ออกที่สี่เจ็ดแปดนะครับ สี่เจ็ดแปดเลขแปด ไปที่ตำแหน่งหลักหน่วย นะ นี่ตำแหน่งที่ใช้บวกเด้อ หลักร้อยบวกหลักหน่วยซื่อๆนี่ นะครับเอาหลักร้อยบวกหลักหน่วยแค่นั้นอ่ะ งวดต่อไปนะครับสี่บวกแปด สี่บวกแปดเป็นสิบสองได้เลขสอง สามลดเป็นหนึ่งนะได้หนึ่งสองสามออกแปดหนึ่งสอง นะครับ แปดหนึ่งสองเลขหนึ่งเลขสอง มันก็เข้าสิบหน่วยของมัน มันเป็นสูตรง่ายๆพี่น้องเฮ็ดเบิ่งเองก็ได้นะครับ เอาที่เลขหนึ่งเลขสอง นี่เขาที่เลขแปดอันนี้เจ็ดกับแปด อันนี้สี่กับห้า เห็นไหม <coughs> ต่อไปนะครับ เอาแปดบวกสองเป็นสิบได้เลขศูนย์ เพิ่มเป็นหนึ่ง ลดก็เป็นเก้า นะไว้ตรงกลางนะครับแปดบวกสองเป็นสิบได้ศูนย์เพิ่มเป็นหนึ่งลดเป็นเก้า เก้าศูนย์หนึ่งออกสองศูนย์สอง เลขศูนย์ มาที่ตำแหน่งหลักสิบ ต่อไปนะครับสองบวกสองเท่ากับเลขสี่ เพิ่มเป็นห้า ลดก็เป็นสามได้สามสี่ห้าผลออกสี่สี่หก ตำแหน่งหลัก สิบหลักร้อยมันเบิ้ลเบิ้ลเนาะหรือมันเบิ้ลมันจะติดสิบอยู่แล้วนะครับ ต่อไป สี่บวกหกนะครับหลักร้อยบวกหลักหน่วยร้อยบนบวกหน่วยบนนะครับสี่บวกหก เป็นเลขสิบในเลขศูนย์เพิ่มเป็นหนึ่งลดเป็นเก้าได้เก้าศูนย์หนึ่งผลออกที่เก้าห้าหนึ่งนะครับ เลขเก้า เลขหนึ่ง ต่อไปนะครับ หลักร้อยก็คือเลขเก้าหลักหน่วยคือเลขหนึ่งนะครับเก้าบวกหนึ่ง เป็นสิบได้เลขศูนย์ เพิ่มเป็นหนึ่ง ลดเป็นเก้าอ่ะได้เก้าศูนย์หนึ่งคือกันนะครับ เก้าศูนย์หนึ่งคือกันผลออกเก้าเก้าศูนย์ อ่ะ เก้าเก้าศูนย์ อืมปึ๊บ สิบหน่วยนะครับ เพราะว่ามันเบิ้ล อ่า เก้าเก้าศูนย์งวดต่อไปนะครับ เก้าเก้าศูนย์เท่ากับเก้าบวกศูนย์ เก้าบวกศูนย์ได้เก้า เก้า เป็นศูนย์เป็นแปดได้แปดเก้าศูนย์ ออกศูนย์เก้าเจ็ด น่าสนใจนะพี่น้องไอ้สูตรนี้ ศูนย์เก้า ศูนย์เก้า อ่างวดที่จะถึงนะครับศูนย์เก้าเจ็ดนะศูนย์เก้าเจ็ดเท่ากับ ศูนย์บวกเจ็ด ศูนย์บวกเจ็ดได้เลขเจ็ดเพิ่มเป็นแปดลดเป็นหก เนี่ย ได้หกเจ็ดแปดนะครับคือเด่นงวดต่อไป อันนี้ เด่น สิบหน่วย เด่นสิบหน่วย หก เจ็ดแปดหกเจ็ดแปดที่นี่อันนี้มันเป็นหลักหน่วยโดยตรงนะครับหลักหน่วยโดยตรง ถ้าพี่น้องเห็นสูตรหลักหน่วยโดยตรง นะครับ กับหกเจ็ดแปดนี่ ผมจะเอานี่ละเอาเก้าชุดนี่จับกัน นะครับ เก้าชุดจับกัน ก็คือ อ่ามันเด่นบนนะครับเด่นบนแต่ว่าผมว่าเด่นบนสิบหน่วยมากกว่านะเห็นป่ะ ติดหลักสิบติดหลักหน่วย อันนี้ติดร้อยกับสิบ อันนี้ก็ร้อยกับสิบ อันนี้มาหลักหน่วย อันนี้ก็สิบกับหน่วย อันนี้มาที่หลักสิบ ร้อยกับสิบ ร้อยกับหน่วย สิบกับหน่วย ร้อยกับสิบ นะ อันนั้นหกเจ็ดแปดเฮ้าเอามาจับกับ หลักหน่วยโดยตรงนะครับ จับกับหลักหน่วยโดยตรง อันนี้เป็นหลักหน่วยโดยตรง นะ ถ้าพี่น้องบ่ได้เบิ่งคลิปผมก็ ย้อนเบิ่งเอาเด้อ ใช้ สิบคอสี่กับ หน่วย คอสี่บวกกันซื่อๆนี่เก้าบวกหนึ่งเป็นสิบได้ศูนย์หนึ่งสองมันสิมาหลักหน่วย นะครับ อ่า นี่มันหลุดงวดนี้ผมก็เลยทิ้งนะ แต่งวดนี้มันเข้ากลับมาที่เลขเจ็ดคือเก่าหลักหน่วยคือหนึ่งสองสามนะครับเพราะฉะนั้นผมจะจับเลขเลยเป็นเลขสองตัวบนนะครับ สองตัวบน อ่า เนี่ย ก็คือ หกหนึ่ง หกสอง หกสาม เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสาม แปดหนึ่ง แปดสอง แปดสามนี่ ตัวเลขนะครับเป็นเลขบน เก้าชุดนะครับเก้าชุด น่าสนใจทีนี้ <coughs> มันมีจุดเด่นของมันอยู่นั่นแหละนะ เลขมันออกเป็นเลขเลขคี่มาแล้วถึงสองงวดนะครับ หก หลักสิบกับแปดหลักสิบนี่ แปดน่าจะเด่นกว่าหรือว่า นะหกหลักสิบกับแปดหลักสิบแปดน่าจะเด่นกว่า แต่มันเป็นเลขเก้าชุดตรง นะครับเก้าชุดตรง อยากให้ซื้อทุกตัวนะครับอยากให้ซื้อทุกตัว อันนี้เป็น สูตรเก่านะครับ แต่ว่าผมเมื่อกี้ผมดันไปหยิบหยิบสูตรคู่คี่ให้มันเลยบ่เข้า นะแล้วก็ อืม สูตร สูตรที่เด่นบนที่ว่าได้แปดเก้าศูนย์นะครับมันเป็นสูตรเก่าแต่ ทาง YouTube เขาบ่ให้อัปโหลด แบบว่าเอาอันเก่ามาเติมแต่งเอาน้อยๆนี่บ่ได้นะครับมันบ่ได้มันผิดกฎผิดอย่างของเขาผมก็เลยต้องเขียนใหม่ให้ พี่น้องที่เขามาใหม่นะครับเบิ่งนะมันเป็นสูตรเก่านี่ผมใส่มาเห็นไหม เด่นบนนะครับมันมี แต่ก่อนผมสิเฮ็ดไว้สองงวดแล้วก็เพื่อเป็นการเตือนว่าเลขมีเข้ามีหลุดมันสิหลุดอยู่งวดนี้ หลังจากงวดหกอ่าหกศูนย์ห้าผมสิ นี่ หกศูนย์ห้ามามันสิบ่หลุดเลยเห็นบ่ งวดที่แล้วนะครับงวดที่แล้วนี่ แปดเก้าศูนย์มันออกศูนย์เก้าเจ็ดเลขเก้าก็ยังมาติดถึงเนี่ยแปดเก้าศูนย์ นะครับงวดที่แล้วผมกะลงอยู่ไอ้แปดเก้าศูนย์นะ แปดเก้าศูนย์ผมกะติดไว้ที่ตัวเด่นบน สิบหน่วยวันนี้หกเจ็ดแปดเด่นบนสิบหน่วยนะครับ แล้วหลักหน่วยโดยตรงถ้าเด่นบนสิบหน่วยไม่หลุดกับ หลักหน่วยเฮาบ่หลุด น่าจะน่าจะนะครับ เป็นไปได้สูงนะครับเป็น สองตัวบนนะครับ สิบหก อืม ยังบ่เน้นนะครับยังบ่เน้นชุดใดชุดหนึ่งนะ <coughs> มันเป็นสูตรง่ายๆทั้งสองสูตรนะให้พี่น้องไปไป คิดไปพิจารณาเอาเองนะครับ สูตรหลักหน่วยนี่ก็ สิบคอสี่กับหน่วยคอสี่บวกกันนะครับ เนี่ยหกบวกหกเป็นสิบสองได้สอง สาม สี่ ศูนย์บวกหนึ่งได้หนึ่งก็หนึ่ง สอง สามนะ ไม่ใช้ครั้งที่สี่ แล้วไอ้เจ้าสูตรเด่นบนนี่กะ หวยออกตัวไหนเขากะเอาตัวนั้นล่ะมายำมันนะ เอาตัวไหนก็เอาตัวนั้นแหละมายำมันก็แปดบวกสองเป็นสิบแต่ว่าให้เอาไว้ตรงกลางนะสูตรนี้นะแปดบวกสองเป็นสิบได้ศูนย์เพิ่มเป็นหนึ่งลดเป็นเก้าเห็นไหม มันติดสิบหน่วยอยู่แล้วนะครับติดสิบหน่วยอยู่แล้ว ถ้าโชคดีฟรีมันก็จะไปรัก ลอยนะเห็นไหมแต่ยังไงสิบหน่วยก็ต้องติดนะครับหก เจ็ด แปด หก เจ็ด แปดแล้วมันมันไม่ชนกับ ไอหนึ่ง สอง สามเนี่ยมันไม่ชนนะครับเพราะนั้นเขาจับเลย ก็ได้เลขตามนี้นะครับเป็นเลขบนลองเบิ้งนะครับ ก็โอเคนะ คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ